พี่สุวิทย์นะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่หนึ่งก็คือคุดห้านะครับ คุดห้านะครับ เหรียญละสามร้อยบาทนะครับ เหรียญละสามร้อยบาทก็คือคุดห้าเก้าเหลี่ยมนะครับ เหรียญละสามร้อยแบบหน้ายังคมไม่สึกมากนะครับ ถ้าสึกสึกก็ร้อยห้าสิบนะครับ อ่า ต่อไปเลยนะครับ เหรียญนะครับ ช้าๆนะครับเพื่อนหนึ่งกาญจนาครับ เหรียญละห้าบาทครับ นี่นะครับ เหรียญละห้าบาทนะครับ นี่เหรียญละห้าบาทนะครับ อ่า สั่งมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เห็นไปก็แคปจอไปเลยนะครับ แต่ติขออนุญาตจัดส่งให้กับพี่สุวิทย์ก่อนเลยนะครับ ต่อไปนะครับ สองห้าสองสองนะครับ
เอ้ยหยุดวันไหนบ้างอ่ะ
สองห้าสองสอง นี่ก็คือเหรียญละสามสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญนะครับ รอสอนะครับ
เออฉันว่างวันพฤหัสเธอเลี้ยงข้าวฉันด้วยนะเธอมีงานทำแล้ว
อ่ารอสอหนึ่ง หนึ่งแปดนะครับ เห็นเนาะ หนึ่งหนึ่งแปด เนาะเพื่อนๆ ร้อยสิบแปดบาทนะครับ
อีเปรต
ต่อไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับ เหรียญห้าบาทนะครับสองห้าสองสองนะครับเหรียญละสามสิบนะครับ
เออเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวโทรชวนกินข้าว ไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวเมื่อวาน
ชอบเหรียญไหนก็แคปกันมาเลยนะครับ
ไปแอบไฮโซนะ
และสตังรูนะครับ สอง
นะเอกมัย
อ่า รอสอนะครับ หนึ่งสองเก้า นะครับ ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็อะไรต่อดีล่ะ เหรียญเรือนะครับ เหรียญเรือนะครับ เพื่อนๆ เหรียญเรือนะครับ เหรียญเรือ อ่า สองห้าสามศูนย์ นะครับ เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ เพื่อนๆถูกใจเหรียญไหนก็รีบแคปจอสั่งกันมาเลยนะครับ แล้วก็เหรียญสองห้าสองห้านะครับ เหรียญละนะครับ อ่า ร้อยเดียวครับเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ปิดท้ายรายการที่เหรียญพญาครุฑนะครับ สองสีนะครับ เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือนะครับ ไปแพ็คต่อครับ